ครับมื้อนี้เมนูไปวัดมื้ออื่น หมกไข่ปลากับเครื่องในปลา เป็นไข่ปลาโจกได้อพี่น้อง นี่ผสมเครื่องในมันใส่พร้อม ไข่มันพร้อม ตับมันพร้อม ไข่ เครื่องเคียงเครื่องปรุงก็มี ข่าตะไคร้ พริกสด ใบมะกรูด อันนี้ตำเครื่อง พริก ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม เรียบร้อยให้ละเอียดครับ อันนี้เครื่องปรุง น้ำปลา ปลาร้า ผงนัว หอม แล้วก็ใส่ผักขะแยงนำครับ ใบผักอีตู่แมงลัก เครื่องปรุง กระเทียมพริกไทยนิดหน่อย ใส่ข่าตะไคร้ พริก หอมนิดหน่อย นำไข่ปลาลง นี่เขาเอิ้นหมกหม้อเด้อพี่น้อง หมกหม้อ เติมน้ำปลา เติมปลาร้า ใส่ใบมะกรูด ส่วนผักแมงลักเนี่ย กะว่ามันสิสุกจั่งเอาใส่ กับผักขะแยงเนี่ย นั่นเฮ็ดไฟอ่อนๆ บัดนี้ ฤดูกาลนี้ ใส่น้ำ แล้วเปิดไฟอ่อนๆ ปล่อยให้มันหอม แต่ว่ามันสุกแล้วเราจั่งเอาสุดท้ายลง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้ ใจหอม แซ่บ จะแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาหยังใส่กะบ่แซ่บปานใดดอก คันบ่เอาใจใส่ สิ่งสำคัญคือเอาใจใส่นี่แซ่บที่สุดเลย